สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมนำปิกอัพไซส์ใหญ่นะครับ เรียกว่าเป็นไซส์พิเศษจริง ๆ ในตลาดบ้านเรานะครับ ก็ถือว่า Ford ทำรถปิกอัพรุ่นนี้มาอย่างน่าสนใจมาก ๆ นะครับ Ford Ranger Raptor ครับ แล้วก็ Raptor เป็นปิกอัพรุ่นพิเศษ ต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นพิเศษอย่างไรบ้าง นอกจากตัวถังที่มีขนาดใหญ่แล้วนะครับ ระบบช่วงล่างก็ยังเป็นแบบคอยล์สปริงทั้ง สี่ ล้อ เพราะฉะนั้นพิเศษมากๆ รวมถึงนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ เป็นแบบ bi-turbo สองร้อยสิบ แรงม้า ซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวแนะนำกันมาสดๆ ร้อนๆ ต่อจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าในรายละเอียดแตกต่างกันแน่นอนในเรื่องของ option feature เพราะว่ารุ่นนี้นะครับตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเมื่อเทียบกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินแล้วนะครับ ถูกลง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เพราะว่าในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบก็เรียกว่าฮือฮามากๆ เพราะว่าเป็นรถยนต์ปิกอัพ high performance หรือว่าเป็นรถยนต์ปิกอัพสมรรถนะสูงจริงๆนะครับ ใครที่ได้ลองในรุ่นเครื่องยนต์ วี หก เบนซินเทอร์โบมาแล้วนะครับ ก็พบว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ที่แรงมากๆ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงหรือว่าอัตราบริโภคน้ำมันนั่นเองนะครับ เพราะว่าที่เราได้เคยทำการทดสอบมาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ก็เรียกได้ว่ากินมากๆ แต่ว่าได้ความแรงหรือว่าแลกกับความแรงที่ได้มาครับ แต่ว่าในรุ่นล่าสุดรุ่นนี้นะครับทาง Ford ประเทศไทยก็ได้นำเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo หรือว่าเทอร์โบคู่มาติดตั้งเอาไว้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาจากโฉมที่แล้วนั่นเองครับนะฮะในเรื่องของขุมกำลังเครื่องยนต์ก็เรียกได้ว่ามีแรงม้าน้อยลงกว่าเดิมเล็กน้อย แต่ว่ามีการ tune up ใหม่ มีการปรับในเรื่องของอัตราทดใหม่ มีการล่นนะครับในเรื่องของการติดตั้งเครื่องยนต์เข้ามาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็มีความแตกต่างแน่นอน อัตราทดเกียร์ปรับใหม่ อัตราทดเฟืองท้ายปรับใหม่นะครับ รายละเอียดก็แตกต่างกันไปค่อนข้างเยอะ รวมถึงนะครับในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์ก็นะครับแม้ว่าจะมีแรงม้าน้อยกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าสมรรถนะ feeling การขับขี่นะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปทำการทดสอบ หรือว่าติดตั้งเครื่องมือทดสอบ หลายท่านก็คงจะใจจดใจจ่อนะครับ อยากจะรู้ว่าสมรรถนะมันเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพเบรก เพราะว่ารถยนต์รุ่นนี้นะครับติดตั้งระบบเบรกแบบ Electronic Brake Booster แม้ว่าจะเป็นคาลิปเปอร์คู่ก็ตาม แต่ว่าในเรื่องของการสร้างแรงดันน้ำมันเบรกต่างๆ ก็ยังใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Ford Ranger Raptor รุ่นนี้ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo หรือว่าเทอร์โบคู่นะครับ มันจะมีสมรรถนะการตอบสนองได้โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ ในรายละเอียดด้านดีไซน์นะครับมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เมื่อเทียบกับ Raptor โฉมที่แล้วต้องบอกว่าสัดส่วนตัวรถนะครับ ตัวรถก็มีระยะที่สั้นลงกว่าเดิม แล้วก็ในเรื่องของความกว้างตัวรถนะครับ ก็เรียกได้ว่ากว้างน้อยลงกว่าเดิม แต่ว่าจุดที่แตกต่างอย่างชัดเจนก็คือระยะฐานล้อเมื่อเทียบกับ Raptor โฉมที่แล้ว ระยะฐานล้อยาวขึ้นกว่าเดิมประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรส่วนความสูงของตัวรถก็จะสูงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่าสเปคนะครับมีความแตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับดีไซน์ก็แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนของเดิมนะครับเป็นรูปทรงที่มีความโค้งมนหรือว่าลักษณะดีไซน์โค้งมน แต่ว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เน้นความดุดันดีไซน์แบบทรงเหลี่ยมนะครับถือว่าเป็น Ford Next Gen จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้านะครับเป็นไฟแบบ High Performance นะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์ทั้งไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูปตัว C ครับตรงนี้ก็ดูดุดันและก็สวยงามมากๆนะครับสอดรับกับกระจังด้านหน้าที่เป็นกระจังสีดำตกแต่งเข้ามานะครับพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ที่เป็นโลโก้ Ford ตัวอักษร Ford ติดตั้งเข้ามาด้วยครับตรงนี้ให้มาครบครับรวมถึงนะครับนี่ครับกล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังให้มาด้วยครับแล้วก็กล้องบริเวณกระจกมองข้างซ้ายขวาหรือว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดตั้งเข้ามาครบเช่นกันครับรวมถึงกระจกมองข้างก็ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็เซ็นเซอร์แบบ Blind Spot นะครับติดตั้งเข้ามาด้วยครับก็เรียกได้ว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับกล้องด้านบนนะครับที่ติดตั้งเข้ามาด้วย ตรงนี้ก็ให้ในเรื่องของความปลอดภัยชั้นสูงเข้ามามี lane departure warning lane keeping ต่างๆนะครับพร้อมกับระบบรักษาความเร็วแบบอัตโนมัติติดตั้งเข้ามาทั้งหมดครับตรงนี้ก็จะเป็นระบบนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาใน Ford Ranger แม้ว่าจะเป็นขุมพลังดีเซลราคาแตกต่างจากในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ระบบมีความแตกต่างกันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นระบบที่ติดตั้งเอาไว้บริเวณพวงมาลัยนะครับที่เป็นระบบที่สามารถเข้าไปปรับแต่งเสียงที่เรียกว่า Exhaust นะครับปกติแล้วในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับสามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับตรงนั้นก็ให้อารมณ์การขับขี่ที่เร้าใจ แต่ว่าในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลไม่จำเป็นต้องติดตั้งเข้ามาครับตรงนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ตัดออกไปรวมถึงนะครับก็จะมีโหมด R หรือว่าโหมด shortcut ที่จะเข้าไปปรับเซตปรับตั้งอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าเข้าไปเพื่อจะ shortcut นะครับหรือว่าเข้าไปปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับตรงนี้ก็ถูกตัดออกไปเช่นกัน รวมถึงระบบที่เรียกว่า differential lock บริเวณล้อหน้านะครับรุ่นนี้ก็ไม่ได้ใส่เข้ามาด้วยนะครับ diff lock ก็จะให้มาเฉพาะล้อหลังเท่านั้นครับตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่ว่าภาพรวมในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นนี้นะครับอุปกรณ์แม้ว่าจะแตกต่างกันประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่าในรายละเอียดก็ถือว่าให้มาครบครันพอสมควรครับ รายละเอียดการตกแต่งด้านท้ายพอมันเป็นตัวรถสีขาว Raptor สีขาวรุ่นนี้นะครับตัดกับชุดตกแต่งสีดำต้องบอกว่ามันดุดันมันดูสวยงามดูหล่อมากๆครับขับไปตรงไหนนะครับก็ได้รับการมองหรือว่าหลายท่านก็หันมามองรถยนต์ปิกอัพรุ่นนี้นอกจากจะมีมิติมีตัวรถที่ใหญ่แล้วอุปกรณ์ตกแต่ง ในสไตล์สีดำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโป่ง fender ด้านข้างนะครับเป็นสีดำขนาดใหญ่ตกแต่งเข้ามาบันไดด้านข้างนะครับก็จะเป็นบันไดสีดำรวมทั้งการติดตั้งสติกเกอร์ที่เป็น สัญลักษณ์นะครับเป็นโลโก้ Raptor นะครับตกแต่งเข้ามาด้านข้างก็เน้นความดุดันเข้ามารวมถึงบริเวณไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายกรอบใสเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้านในก็จะเป็นการตกแต่งกรอบสีดำหรือว่าเป็นการ เดินกรอบสีดำเส้นสายสีดำเข้ามาทั้งหมดครับตรงนี้ก็ให้ความสวยงามให้ความหรูหราทันสมัยครับดูสปอร์ตดีครับนอกจากนี้นะครับนี่ครับโลโก้ที่เป็นตัวแบตเป็นสัญลักษณ์ Raptor นะครับก็ติดตั้งเข้ามาด้วยครับเป็นโลโก้สีดำฝาท้ายนี่ครับ เปิดปิดแบบ one touch แล้วก็จะมีนี่ครับ ตัวโช้คตัว คานนะครับที่ติดตั้งเข้ามาบริเวณด้านท้ายกระบะตรงนี้ก็จะช่วยนะครับลดโหลดลดน้ำหนักในการเปิดฝาท้ายแม้ว่าจะเป็นฝาท้ายขนาดใหญ่ก็ตามนะครับแต่ว่าทำให้เรานะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ชายเลยนะครับผู้หญิงก็สามารถขับได้หรือว่าใช้งานได้ง่ายครับนะครับน้ำหนักฝาท้ายเบาลงไปเยอะหรือว่าสามารถลดโหลดของน้ำหนักฝาท้ายได้เยอะครับ มาพร้อมกับมือจับมือเปิดแบบวันทัชแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามส่วนใต้โลโก้ Ford นะครับก็จะมีกล้องมองหลังพร้อมกับเส้นกะระยะติดตั้งเข้ามาครับ ก็จะเป็นรายละเอียดดีไซน์ด้านท้ายนะครับรวมถึงนี่ครับสลิงต่างๆนะครับจุดยึดต่างๆที่เป็น สลิงติดตั้งเข้ามาก็จะมีการหุ้มปลอกเป็นสีแดงทั้งหมดครับเป็นรายละเอียดหรือว่าเป็นการตกแต่งที่เพิ่มอารมณ์นะครับหรือว่าตกแต่งทำให้ Ford Ranger Raptor นะครับดูแตกต่างจากปิกอัพทั่วไปครับนอกจากนี้นะครับ บริเวณกระบะด้านท้ายก็ติดตั้งเต้าเสียบชาร์จไฟนะครับทั้งแบบปลั๊กไฟแล้วก็เป็นแบบ power outlet สิบสอง โวลต์นะครับให้มา สองจุดสอง ตำแหน่งครับก็จะเป็นจุดที่ต่างนะครับเป็นรายละเอียดที่ใส่เข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้แต่ว่าถ้าเราดูรายละเอียดจริงๆนะครับปกติแล้วใน Ford Ranger ใหม่ก็จะมีบันไดด้านข้างซ้ายขวาติดตั้งเข้ามาด้วยแต่ว่าใน Raptor ไม่มีครับรายละเอียดของล้อและยางนะครับค่อนข้างดุดันล้อที่ให้มาเป็นล้อลายก้านขนาด สิบเจ็ด นิ้วเป็นลายก้านสีเทาดำนะครับตกแต่งเข้ามาแล้วก็ตรงกลางก็ใส่โลโก้ของ Ford เข้ามาด้วยยางที่ใส่เข้ามาเป็นยาง บี เอฟ Goodrich All Terrain เค โอ ทู ผ้าใบหกชั้นนะครับมาพร้อมกับสเปคยางอยู่ที่ สองแปด ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ ก็เรียกได้ว่ายางนะครับที่ใส่เข้ามาเป็นยางในสไตล์ลุย ส่วนด้านในนะครับจะเห็นได้ว่าติดตั้งระบบดิสเบรกหรือว่าเป็นจานเบรกให้มาทั้ง สี่ ล้อครับ เรียกว่า High Performance จริงๆนะครับในเรื่องของการติดตั้งจานเบรกเข้ามาระบบเบรกต่างๆนะครับใส่เข้ามาครบครับ นอกจากช่วงล่างหรือว่านอกจากช็อคอัพที่มีความพรีเมียมแล้วอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใส่เข้ามาใน Ford Ranger Raptor นะครับก็ถือว่าครบเครื่องเลยครับ ผลทดสอบของ Ford Ranger Raptor ในขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo หรือว่าเทอร์โบคู่บล็อกนี้นะครับ จะให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า และก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ ห้าจุดศูนย์ วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สิบเอ็ดจุดแปด วินาทีครับ ทำการวัดประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกจุดเก้า วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ เก้าจุดหก วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตร วัดได้ สิบแปดจุดสอง วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านประสิทธิภาพในช่วงเร่งทางยาว ศูนย์ถึงหนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตร วัดได้ สามสิบสามจุดเจ็ด วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สี่สิบสามจุดสอง วินาทีครับ จากการทดสอบประสิทธิภาพเบรกนะครับ เราก็ทำการทดสอบเบรกจากความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งเพื่อจะลองวัดระยะหยุดในเมืองดูนะครับ วัดได้ สิบเก้าจุดสี่ เมตรนะครับ ที่ ศูนย์จุดเจ็ด จี ครับ และระยะหยุดนอกเมือง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันนะครับ วัดได้ ห้าสิบสี่จุดห้า เมตรที่ ศูนย์จุดเจ็ด จี เช่นกันครับ ตัวเลขจากผลทดสอบที่ออกมานะครับ ผมก็วิเคราะห์ได้ว่า Ford Ranger Raptor รุ่นนี้นะครับ ซึ่งใช้เครื่องยนต์แบบดีเซล Common Rail Turbo ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นแบบ Bi-Turbo หรือว่าเทอร์โบคู่นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งที่ออกมานะครับในช่วงเร่งออกตัวก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร แม้ว่าจะไม่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านเหมือนกับในรุ่นเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างแตกต่าง แล้วก็ถ้าดูจากตัวเลขผลทดสอบนะครับ เครื่องยนต์ระดับนี้แล้วก็อยู่ในตัวรถที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าทำอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัวได้ดีพอสมควรครับ เช่นเดียวกับจังหวะการตอบสนองของการเร่งแซงต่างๆ จังหวะเร่งแซงต่างๆของ Ford Ranger Raptor ในขุมกำลังดีเซลเทอร์โบบล็อกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับ ก็จะมีในเรื่องของอัตราเร่งทางยาวเท่านั้นนะครับ ที่อาจจะหย่อนลงไปบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากตัวเลขของอัตราเร่งทางยาวอย่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง กิโลเมตร หรือว่า หนึ่งพัน เมตร ทำได้ประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ด วินาทีก็ยังอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยที่รับได้ครับ แต่ว่าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อาจจะหย่อนลงไปหน่อย หรือว่าอาจจะช้ากว่าคู่แข่งไปบ้างเท่านั้นเองครับ ซึ่งเมื่อดูจากแรงม้าแรงบิดที่ให้มาก็ถือว่าเยอะพอสมควร แต่ว่าพอมาใส่กับตัวรถขนาดใหญ่อย่าง Ford Ranger Raptor รุ่นนี้ รวมถึงการใช้ล้อขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยาง All Terrain ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงล่างมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ล้อและก็ยางมีการปรับเปลี่ยนเช่นกัน เช่นเดียวกับช็อคอัพตรงนี้แตกต่างแน่นอนนะครับ ทำให้อัตราเร่งอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านเท่าไหร่ก็ตอบสนองได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่ได้อืดอาดอะไรนะครับ ก็ถือว่าการใช้งานทั่วไปยังทำได้ดีอยู่นะครับ ก็จะมีในเรื่องของความเร็วปลายเท่านั้นนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ร้อนแรงหรือว่าไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่ครับ เช่นเดียวกับประสิทธิภาพเบรก ถ้าเราดูจากประสิทธิภาพเบรกที่ออกมานะครับ ตัวเลขก็อาจจะดูว่ายังไม่ได้แบบหยุดสั่งได้หรือว่ายังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็วิเคราะห์ได้ว่าการเลือกใช้ยางแบบ all terrain มาใช้ในรูปแบบแบบเบรกบนถนนแห้งแบบนี้ หรือว่าเบรกบนถนนที่เป็นไฮเวย์แบบนี้นะครับ ในเรื่องของระยะหยุดต่างๆ ก็อาจจะส่งผลหรือว่าเทียบกับยางเรเดียลธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าพื้นที่หรือว่าผิวสัมผัสของหน้ายางแตกต่างกันไป รุ่นนี้ก็อาจจะเป็นรองเช่นกันครับ รวมถึงค่า G ที่ออกมานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด จี แน่นอนนะครับว่าช็อคอัพแบบ Fox Racing นะครับที่ใช้ใน Ford Ranger Raptor ใหม่นะครับ อาจจะเน้นในเรื่องของการ set up มาเพื่อความนุ่มนวลเป็นหลักเช่นกันครับ ก็จะมีอาการโค้งแล้วก็โยนตัวบ้างเล็กน้อยครับ ในส่วนของการวัดระดับเสียงภายในโดยสารนะครับ ผมก็ทำการวัดเหมือนเดิมนะครับ เปิดแอร์แรงลมเบอร์หนึ่งอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จากความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบ เดซิเบล ความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสอง เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสี่ เดซิเบล และความเร็วคงที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบหก เดซิเบล เอ ครับ ซึ่งตัวเลขระดับเสียงรบกวนที่ออกมานะครับอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยที่ดีเลยครับ ระดับเสียงประมาณนี้นะครับ ทั้งในช่วงความเร็วต่ำแล้วก็ช่วงความเร็วสูงก็พบว่านะครับเทียบกับคู่แข่งแล้วนะครับ Ford Ranger Raptor ก็จะเป็นรถที่มีห้องโดยสารที่เงียบ แล้วก็สามารถพูดคุยหรือว่าสามารถให้ความสุนทรีจากการรับฟังความบันเทิงต่างๆ ได้อย่างเต็มที่เช่นกันครับ Ford Ranger Raptor มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Raptor ใหม่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขุมพลังดีเซลเทอร์โบหรือว่าเครื่องยนต์ดีเซล bi-turbo สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาที่ได้รับการอัปเดตมาล่าสุดครับ ราคาเมื่อเทียบกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก Turbo นะครับ ราคาต่างกันประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ ออปชั่นฟีเจอร์ก็แตกต่างกันไปบ้าง นอกจากขุมพลังเครื่องยนต์ที่ต่างกันแล้วนะครับ ความแรงที่แตกต่างกันแล้วนะครับ ฟีเจอร์ก็ต่างกันไปบ้างนะครับ ช่วงล่างหน้าตาเหมือนกันทั้งหมดนะครับ หน้าตาก็เป็นหน้าตาทรงเหลี่ยมเป็น Ford Next Gen เหมือนกันทั้งหมด หน้าตาเรียกว่า ทันสมัยดุดันและก็โดดเด่นมากครับ ในรายละเอียดมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับใน Ford Ranger Raptor รุ่นนี้นะครับ ภายในก็เรียกได้ว่าให้ความหรูหรามาเหมือนกันนะครับ จอตรงกลางก็จะเป็นจอขนาด สิบสอง นิ้ว จอของมาตรวัดเรือนไมล์ก็จะเป็นจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ เป็นจอ ที เอฟ ที เข้ามาทั้งหมด เป็นจอดิจิตอลทั้งชุดครับ เรียกว่าในเรื่องของความหรูหราจัดเต็มแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับจุดเด่นของ Ford Ranger Raptor ก็คือชุดพวงมาลัยนะครับ มาพร้อมกับระบบ Paddle Shift หรือว่าแป้น Paddle Shift แล้วก็ชุดพวงมาลัยก็มีดีไซน์สปอร์ต มีการเดินตะเข็บหรือว่าเย็บด้วยด้ายสีแดงทั้งหมดครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นการ แบ่งครึ่งหรือว่าเป็นเส้นแบ่งครึ่งพวงมาลัยเอาไว้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น mark ที่บอกตำแหน่งของพวงมาลัยบอกทิศทางของพวงมาลัยได้อย่างชัดเจนครับ นอกจากนี้นะครับการออกแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดตรงกลางก็จะมีการตกแต่งกรอบช่องแอร์ต่างๆ เป็นกรอบสีดำมัน แล้วก็มีกรอบด้านในเป็นกรอบสีแดงเข้ามาทั้งหมดครับ ให้ความสปอร์ตให้ความร้อนแรง แล้วก็ดูแตกต่างจาก Ford Ranger รุ่นอื่นๆครับ นอกจากตัวรถที่มีความใหญ่โตแล้ว นอกจากห้องโดยสารที่ใหญ่โตกว่า Ranger ทั่วไปแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดการตกแต่งที่โดดเด่น แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ก็ยังให้ความสปอร์ตความร้อนแรงเข้ามาอย่างเต็มที่ครับ รวมถึงเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบเบาะนั่งแบบ bucket seat เบาะนั่งนะครับ เป็นการตกแต่งแบบหนังสลับด้วยนะครับ Alcantara บริเวณปีกเบาะแล้วก็บริเวณตรงกลางก็จะเป็นผ้าที่ตกแต่งเข้ามาครับ แล้วก็มีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง มีการตกแต่งด้วยหนังสีแดงสลับกันไปนะครับ ตรงกลางของเบาะก็มีการ ตกแต่งหรือว่ามีโลโก้ที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ตกแต่งคำว่า Raptor เข้ามาครับ ซึ่งดีไซน์ของเบาะต้องบอกว่าเบาะโอบกระชับลำตัว แล้วก็มีปีกเบาะที่ใหญ่มากๆครับ ใครได้มาสัมผัสได้มานั่งนะครับ ก็จะพบว่าดีไซน์ของเบาะนั่งนะครับ ค่อนข้างจะโอบกระชับลำตัว แล้วก็นั่งได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นตัวตำแหน่งของเบาะรองนั่ง แล้วก็ตำแหน่งของพนักพิงเช่นกันครับ ให้ความสปอร์ตดี ผ้าหลังคาต่างๆ แผงแดชบอร์ดต่างๆ แผงข้างประตูก็ตกแต่งมาเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ มีรายละเอียดการตกแต่งกราฟิกคล้ายๆกับลาย Kevlar เข้ามาด้วยครับ ให้อารมณ์สปอร์ตดีนะครับ ทั้งบริเวณแผงข้างประตูแผงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกราฟิกลาย Kevlar เข้ามาทั้งหมดครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดก็ให้มาครบไม่ว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่แตกต่างจากเอเวอเรสต์ครับ รวมถึงนะครับระบบการขับขี่ที่ให้มานะครับชุด Drive Mode ตรงนี้ก็จะมีโหมดการขับขี่ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้งในโหมดปกติโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดโคลนร่องนะครับ ให้มาครบโหมดทรายนะครับนี่ครับโหมดบาฮานะครับที่จะดูแตกต่างจากรถทั่วไป เพราะว่าใน Raptor ก็ให้โหมดบาฮามาด้วยทำให้ระบบการขับขี่ต่างๆ ก็จะเป็นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีการขับขี่ได้สนุกสนานมากขึ้น มีการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ รวมถึงนะครับกราฟิกต่างๆ ทั้งบริเวณมาตรวัดเรือนไฟก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกด้วยเช่นกันครับ มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับสำหรับโหมดหรือว่า drive mode ต่างๆ ที่สามารถหรือว่าติดตั้งเข้ามาใน Ford Ranger ในรุ่น Raptor รุ่นนี้ครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็ถือว่าจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ตรงกลาง ซึ่งจะเป็นจอ interface จอตรงนี้ก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto รองรับกล้องรอบทิศทางกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางนะครับ รวมถึงฟังก์ชันที่สามารถเข้าไปปรับตั้งปรับเซตระบบการขับขี่ ฟังก์ชันที่สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งนะครับ โหมดการทำงานต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดเอาไว้หรือว่าบ่งบอกเอาไว้ครบครับ ให้มาครบนะครับสำหรับรายละเอียด แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ที่แตกต่างกันไปที่หายไปก็จะมีบ้างอย่างเช่นฟังก์ชันการปรับแต่งนะครับท่อไอเสีย exhaust นะครับ ตรงนี้ก็ถูกตัดออกไปนะครับ แล้วก็โหมดที่เป็นโหมด R นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด shortcut ที่สามารถเข้าไปปรับตั้งปรับแต่งรายละเอียดการขับขี่ ตรงนี้ก็ถูกตัดออกไปเช่นกันครับ ก็จะมีเฉพาะในรุ่นเครื่องยนต์ วี หก เบนซินเท่านั้นครับ เช่นเดียวกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ Diff Lock นะครับ ก็ยังให้มาเฉพาะล้อหลังเท่านั้น ล้อหน้าไม่ได้ติดตั้งเข้ามา ตรงนี้ก็จะแตกต่างจากในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินครับ รวมถึงนะครับในเรื่องของช็อคอัพก็เช่นกันนะครับช็อคอัพถ้าเป็นในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินก็จัดเต็มนะครับ เป็น Fox Racing สองจุดห้า ที่เป็นโหมดหรือว่าด้านในก็จะเป็น light valve นะครับที่สามารถปรับแต่งวาล์วโดยอัตโนมัติ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Fox Racing สองจุดห้า เหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่มี light valve ติดตั้งเข้ามาครับ ช่วงล่างเหมือนกันนะครับ เป็นคอยล์สปริงทั้ง สี่ ล้อ ก็ถือว่าช่วงล่างเด็ดอยู่แล้วนะครับสำหรับรถปิกอัพในกลุ่มนี้ก็ยังไม่มีคู่แข่งในตลาดนะครับ ที่ออกแบบมาหรือว่าพัฒนารถปิกอัพขนาด ตันกว่าๆนะครับไซส์ขนาดนี้หรือว่าไซส์ที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆครับ ขับแล้วดูใหญ่ดูโดดเด่นเตะตามากๆครับ ซึ่งนะครับก็ถือว่ามีฟอร์ดเจ้าเดียวนะครับที่ออกแบบรถปิกอัพที่ถือว่าเป็น special เป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบหรือว่าสะสมนักสะสมรถปิกอัพที่มีสไตล์หรือว่ามีนะครับการขับขี่ที่ดูหลากหลายให้ความนุ่มนวลนะครับ ไม่ได้กระด้างเหมือนกับรถปิกอัพที่ใช้แหนบนะครับแล้วก็ให้ความแตกต่างเพราะว่าเป็นปิกอัพที่มีระบบคอยล์สปริงทั้ง สี่ ล้อ มีโช้คอัพที่มีแบรนด์พรีเมียมนะครับติดตั้งเข้ามา รวมถึง feeling การขับขี่ต่างๆ ก็ดูแตกต่างจากรถปิกอัพทั่วไปครับ ก็ถือว่า Ford Ranger รุ่นนี้ หรือว่า Ford Ranger Raptor รุ่นนี้นะครับมีความแตกต่างมีความโดดเด่นครับ รวมถึงนะครับการใช้หรือว่าการเลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเข้ามานะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ Bi-Turbo สองร้อยสิบ แรงม้าเข้ามานะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับ ระบบเบรกก็เป็นระบบเบรกแบบไฟฟ้านะครับ เป็น Electronic Brake Booster ใส่เข้ามาด้วยครับ รวมถึงชุดเกียร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์เขาจะเป็น ชุดเกียร์ไฟฟ้านะครับ ที่ใส่เข้ามาเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ แล้วก็ชุด control เกียร์หรือว่าชุดควบคุมเกียร์ต่างๆ ก็จะเป็นเกียร์ที่เรียกว่า e-shifter ครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้นะครับ ชุดควบคุมพวงมาลัยต่างๆ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ ก็ให้ความหรูหราให้ความสะดวกสบายรวมถึงนะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างพรีเมียมครับ ในเรื่องของการขับขี่ก็ค่อนข้างประทับใจอยู่แล้วนะครับ ใครที่ได้ขับ Raptor แล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือมันประหยัดกว่าในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบประหยัดกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ประหยัดราคาน้ำมันดีเซลนะครับ ก็ถูกกว่าน้ำมันเบนซินอยู่แล้ว น้ำมันเบนซินที่ผมใช้อยู่นะครับ รุ่นนั้นที่เคยทดสอบมาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ กินกว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาน้ำมันก็แพงกว่าด้วยครับ รุ่นนี้ราคาน้ำมันถูกกว่าใช้งานก็สบายใจขึ้น แล้วก็การขับขี่ต่างๆ feeling การขับขี่แม้ว่าจะไม่แรงเท่านะครับ แต่ว่าถ้าเรานะครับมองว่ามันเป็นปิกอัพที่ใช้งานขับท่องเที่ยวทั่วไปแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ ไม่ได้เน้นความแรงอะไรมากมาย แต่ว่าเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่สะดวกสบายนะครับ การบังคับควบคุมที่คล่องตัวนะครับ ก็ถือว่า Ford Ranger Raptor ในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งครับ แล้วก็เป็นรถปิกอัพที่หายากนะครับ เป็นปิกอัพที่ดูแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดทั้งหมดเช่นกันครับ ภาพรวมของการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ feeling การขับขี่การตอบสนองการขับขี่อัตราเร่งก็ถือว่าพอตัวนะครับ แม้ว่ามันจะไม่แรงเท่ากับเอเวอเรสต์หรือว่าใน Ranger ทั่วไป เพราะว่าตัวรถมันใหญ่กว่า ยางก็จะเป็นยาง all terrain ยางก็จะมีขนาดใหญ่กว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวโหลดนะครับมันมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับอัตราเร่งก็อาจจะช้ากว่าบ้าง แต่ว่า ตัวเลขในระดับนี้ก็ถือว่ารับได้ครับ ทั้งในช่วงเร่งออกตัวช่วงเร่งแซงต่างๆนะครับ แต่ว่าช่วงเร่งทางยาวก็อาจจะเป็นรองคู่แข่งในตลาด เพราะว่าใช้เครื่องยนต์เล็กแต่ว่าตัวรถใหญ่นะครับ อาจจะมีโหลดในเรื่องอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ ซึ่งผมมองว่ารถปิกอัพในสไตล์นี้ก็จะเน้นการใช้งานขับท่องเที่ยวทั่วไปอยู่แล้ว ใช้ความเร็วเป็นไปตามกฎหมายกำหนดหรือว่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่นนี้ก็วิ่งได้อย่างสบายๆครับนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปขยี้หรือว่าใช้ความเร็วสูงนะครับ เกินกฎหมายกำหนดมากมายครับ เป็นรถที่ขับแล้วก็นั่งสบายเดินทางได้สบายครับ ช่วงล่างให้ความนุ่มนวลดีครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบเบรกที่ใส่ระบบเบรกแบบไฟฟ้าเข้ามาเท่านั้นนะครับ ที่จะมีระยะหยุดจากความเร็วสูงจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ หรือว่าเบรกล้อล็อกต่างๆนะครับ ค่าหรือว่าการทำงานของเบรกก็ยังไม่ค่อยประทับใจหรือว่ายังอยู่ในหัวข้อที่ต้องปรับปรุงครับ แต่ว่าภาพรวมอื่นๆนะครับ ค่อนข้างจะประทับใจในเรื่องของการขับขี่การใช้งานทั่วไปนะครับ มันค่อนข้างโดดเด่นเลยครับ นอกจากหน้าตาที่หล่อเหลาแล้วนะครับ การใช้งานการขับขี่ทั่วไปนะครับ รถปิกอัพแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่าน่าขับท่องเที่ยวทั่วโลกมากครับ เป็นรถที่ขับสบาย ฟังก์ชันฟีเจอร์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ต้องบอกว่าจัดเต็มครับ ภาพรวมก็ได้มาถ่ายทอดให้กับทุกท่านทราบนะครับว่า Ford Ranger Raptor รุ่นใหม่นะครับขุมพลังดีเซลมันมีอะไรบ้าง มันใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ให้มานะครับ มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบ Ford Ranger Raptor นะครับ ที่ใส่เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Turbo สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรมานะครับ มาทำการทดสอบอัตราเร่งระยะเบรกรวมถึงนะครับในเรื่องของระดับเสียงรบกวนภายในสารเพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มีโอกาสก็ไปลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถยนต์รุ่นนี้ ก็ต้องชมเชยนะครับในเรื่องของ feeling การขับขี่ ในเรื่องของการบังคับควบคุมต่างๆ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใส่เข้ามาใน Ford Ranger Raptor รุ่นนี้ แม้ว่าเปรียบเทียบดูแล้วอาจจะไม่ได้ดีเลิศเท่ากับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดที่ แตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าในเรื่องของ feeling การขับขี่ต่างๆ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ต้องบอกได้เลยว่ารถปิกอัพนะครับ ถ้าเน้นในเรื่องของการใช้งานท่องเที่ยว เน้นในเรื่องของการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็ถือว่ามันสามารถพาเราไปได้ทั่วโลกครับ ก็ถือว่าน่าใช้มากๆ แล้วก็เป็นกระบะไซส์ใหญ่ที่นะครับขับไปไหน ใครก็มองขับไปไหนนะครับ ใครก็ต้องดูนะครับ รวมถึงก็ยังเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถกระบะที่มีความนุ่มนวลสูงขับขี่ได้อย่างสนุกสนานตอบสนองการขับขี่ที่ดีเช่นกันครับ ช่วงท้ายก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Ford Sales and Service ประเทศไทยจำกัด ที่มอบรถยนต์ปิกอัพรุ่นนี้มาให้ผมได้ทำการทดสอบสมรรถนะนะครับ เพื่อจะเผยแพร่กับผู้บริโภคได้ทราบว่ารถยนต์รุ่นนี้มันมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ